สวัสดีครับ ภานุพงษ์จองเดิมครับ พัฒนาการอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีครับ วันนี้จะพาทุกท่าน มารู้จักกับโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ของผมเองครับ พื้นที่ตรงนี้เดิมๆเป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ทำนามาตลอด แล้วก็มาบางปีก็ไม่ได้ผลประโยชน์ บางปีก็ไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่นาตรงนี้น้ำมันจะเข้ามาท่วมขังในฤดูน้ำหลาก
ปิ่นโต
ผมก็เลย
ห่อข้าวไปเอามือ มือหนึ่งถือจอบเสียมเตรียมขุดหนอง
ขุด เป็นโคกหนองนานะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ปลูก
พลิกแผ่นดินฟื้นพื้นป่าให้น่ามองตามคันลอโคกหนองนาพาสุขใจ
กล้วย ดูแลดินไปก่อนนะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้ที่ลงมะพร้าวไปแล้วก็ประมาณ50กว่าต้น แล้วส่วน
ใส่
ที่เป็นรายได้หลักของเราอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ได้กินได้นั้นก็คือ ยอดของมะม่วงหิมพานต์อันนี้ก็คือ
สวัสดีครับ ไ
ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่เราได้ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็คือต้นมะม่วงหิมพานต์ วันหนึ่งเนี่ยนะครับ จะทำรายได้กับพวกเราคือเราจะใช้วิธีการเด็ดยอดครับ อันนี้เราจะขายด้วยวิธีการเก็บยอด เราจะทำให้
ปราชญ์ผู้รู้ท่านบอกไว้เป็นคำสอน
เป็นรายได้ ทุกวันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแบ่งปันกันนะครับผม
เลี้ยงดินไว้ให้เลี้ยงพืชพึงสังวรทุกขั้นตอนล้ำค่าน่าจดจำ
ตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำของเราตรงนี้เราขุดไว้จำนวน1 ไร่นะครับ
ป่าสามอย่า งประโยชน์ได้สี่อย่าง
ก็เป็นสระน้ำเป็นรูปหัวใจนะครับ เราได้เลี้ยงปลาไว้ประมาณ 5 ชนิดนะครับ
ไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินใต้ดินนั้นปลูกไม้ผลบนหัวคะนาทองคำ
6 ชนิดปลาของพวกเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปลากินพืชนะครับที่ส่วนใหญ่เพราะเราอาศัยว่าเลี้ยงไว้กินเองนะครับ
กสิกรรม
นี่คือครูไส้ไก่นะครับ
ธรร มชาติ ปราศจากเคมี
ครูไส้ไก่ของเรายาวตลอดแนวของเราครับ ก็คือ เรามีศาลาเล็กๆนะครับ ไว้นั่งไว้พัก เวลาถ้ามาทำ สวนตอนนี้นะครับ
สามอย่าง
ก็กำลัง จะบอกว่าให้ มันสามารถที่จะมาพักร่มพักร้อน ได้
ไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินใต้ดินนั้นปลูกไม้ผลบนหัวคะนาทองคำ
ชั่วคราว ตอนที่เราอยู่ ตรงนี้เป็นโคกนะครับโคก ตรงนี้ผมก็ได้ปลูกไม้ยืนต้นไว้ นะครับ
กสิกรรมธรรมชาติ ปราศจากเคมี ทฤษฎีใหม่ ของพ่อหลวงภูมิพล เราทุกคน ควรน้อมนำเป็นวิ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าการที่เรานำศาสตร์พระราชา
เลี้ยงชีพ
มาประยุกต์ใช้เป็นโคกหนองนาโมเดล พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันรอดครับ รอดจากภัยวิกฤตต่างๆ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ พื้นที่ตรงนี้ยังสามารถยืนหยัด
โคกหนองนา
เชื่อมั่นเสมอนะครับว่า หากเราปฏิบัติได้จริง หากเราทำจริง หากเราลงมือ ถือว่าเราจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ สวัสดีครับ